สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss นะคะเจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคเช้าวันนี้กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ และนักวิเคราะห์รับเชิญของเราคุณเดิมพบสงเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรามาดูเซ็ตกันก่อนเลยนะคะเมื่อวานนี้ลงไปค่อนข้างจะหนักนะคุณผู้ชมคะตัวเลข
ครับ
2 หลักค่ะ ติดลบลงไป 20 กว่าจุดนะคะ เช้านี้ rebound ขึ้นมานิดหน่อยนะคะ เซ็ตล่าสุดค่ะ บวก 3.79 จุดนะคะ ที่ระดับ 1,546.92 จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขายนาทีนี้ 4,000 ล้านบาทนะคะ ส่วน5อันดับหลักทรัพย์ True Corporation ขึ้นมาเกือบ 2% นะคะ ยืนที่ 10 บาท 80 สตางค์ค่ะ ECL ขึ้นมา 9% นะคะ แสนสิริย่อตัวลงไป 14% ค่ะ ตามติดหุ้นของมิด้าขึ้นมา 3% นะคะ แล้วก็ Rich ค่ะขึ้นมา 8% ค่ะ เรามาดูที่ตลาดหุ้นฝากฝั่งของต่างประเทศนะคะ ดาวโจนส์ลงไป 17 จุดเมื่อคืนนี้ NASDAQ ลบ 20 ค่ะ S&P ลบ 3 จุดนะคะ ส่วนฝากฝั่งของยุโรปอยู่ในแดนบวกนะคะฟุตซี่ลอนดอนบวก 35 CAC 40 บวก 4 จุดค่ะ DAX เยอรมนีบวก 13 จุดนะคะ ข้ามมาที่ภูมิภาคเอเชียในช่วงภาคเช้าค่ะ โตเกียวบวกขึ้นมาในช่วงเช้านี้ 17 จุดนะคะฮั่งเส็งฮ่องกงบวก 13 อินโดนีเซียบวก 15 จุด มาเลเซียบวก 3 จุดค่ะ ส่วนเซ็ตบ้านเราตอนนี้บวก 3 จุดนะคะเดิมพบคะตอนนี้ดูสัญญาณการ
ครับ
rebound แล้วนะคะ ดูแล้วอาจจะมีโอกาสขยับขึ้นไปไหมคะถือว่าการปรับฐานยังไม่จบคะถือว่าจบไปแล้วคะ
ครับผมคือถ้ามองในเรื่องของ fundamental นะครับก็คือภาพของ
ค่ะ
GDP ประเทศไทย ทิศทางยังสดใสต่อนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่า สำนักวิจัยต่างๆนะครับรวมไปถึง World Bank IMF นะครับก็เริ่มมีการลดตัวเลขเป้าหมายได้ GDP ของประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะปีหน้าหรือของโลกเองก็โดนตามไปด้วยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีความคาดหวังค่อนข้างมากนะครับแต่ผมถือว่าในช่วงนี้นะครับในภาพของระยะกลางคือ
ค่ะ
6 เดือนขึ้นไปเนี่ยเศรษฐกิจไทยยังเป็นขาขึ้นอยู่ก็คือ V shape นะครับหลายคนที่ติดหุ้นอยู่ตอนนี้ก็โทรศัพท์มาสอบถามเยอะนะครับถ้าถือยาวนั้นทำยังไงดีนะครับใช้คำว่าถือยาวยังถือต่อไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าถือสั้นลักษณะของการเก็งกำไรตอนนี้ต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับประเด็นเรื่องของความผันผวนของหุ้นตอนนี้ผมมองว่าค่อนข้างจะผันผวนนะครับด้วยเหตุผลก็คือว่าฟันโฟคือเม็ดเงินเนี่ยตอนนี้เริ่มเปลี่ยนใจนะครับเดิมก็คือว่าอยากจะซื้อในสินทรัพย์เสี่ยงก็คือหุ้นค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าณวันนี้ความเสี่ยงตรงนั้นเริ่มจะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะถ้าดูจากประเด็นของเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับที่ได้แข็งค่าขึ้นไปจากตัวเลขเศรษฐกิจของเขาเองนะครับถึงแม้ว่าตัวเลขภาคการผลิตตัวเลขภาคการบริการเขาจะชะลอตัวนะครับแต่ว่าภาคการบริโภคก็คือโดยเฉพาะการจ้างงานทั้งภาคเอกชนการจ้างงานในภาคของนอกภาคอุตสาหกรรมนะครับหรืออัตราการว่างงานลดลงเรื่อยๆนะครับก็คือว่าภาพของการจ้างงานที่ดีขึ้นนั้นมาส่งผลต่อ
ค่ะ ค่ะ
ภาพของเศรษฐกิจของอเมริกาที่ดีขึ้นนั้นเศรษฐกิจอเมริกาที่ดีขึ้นเนี่ยก็เลยคาดหมายว่าวันที่ 28-29 ตุลาคม อาจจะมีคำเปรยๆว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับอาจจะเป็นขึ้นเดือนเมษาปีหน้า หรือมิถุนาปีหน้าอันนี้ก็แล้วแต่นักวิเคราะห์นะครับแต่ว่ามันมีเป้าหมายชัดเจนทำให้เงินดอลลาร์ที่ผ่านมานั้นมีการแข็งค่าขึ้น สินทรัพย์เสี่ยงเลยโดนกันหมดเลยนะครับแต่ณวันนี้สังเกตว่าการที่ดอกเบี้ยจะขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วพันธบัตรรัฐบาลของอเมริกาควรจะโดนขายผลตอบแทนควรจะสูงขึ้น
ค่ะ
แต่หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาปรากฏว่าผลตอบแทนพันธบัตรของอเมริกาลดลงก็คือคนซื้อพันธบัตรนะถึงแม้ว่าความกังวลเกี่ยวกับดอกเบี้ยจะเกิดขึ้นก็ตามนั่นแสดงว่าณวันนี้ทุกคนไม่ค่อยกล้าเสี่ยง นะครับแล้วเมื่อวานนี้เงินดอลลาร์เริ่มจะอ่อนค่าเล็กน้อย นะครับเป็นการ take profit ธรรมดานะฮะแต่ปรากฏว่า แรงจูงใจจะไปซื้อหุ้นเยอะๆไม่ใช่
ค่ะ
กลับไปซื้อทองนะแสดงว่าณวันนี้ไม่ดอลลาร์ก็ทองจะเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยในขนาดนี้นะครับรวมไปถึงในภาพของหุ้นไทยเองนะครับจะเห็นได้ว่าสภาพคล่องของไทยตอนนี้โดยเฉพาะแรงขายจากต่างประเทศ
เป็นยังไงบ้างคะ
เริ่มเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
นะครับไม่น่าเชื่อว่าสัปดาห์ที่แล้วขายทั้งหุ้น short future ขายพันธบัตร
ค่ะ
ขายทุกอย่างที่เกี่ยวกับในประเทศไทยนะครับก็แสดงว่า fund flow เริ่มกลับไปนะครับผมเน้นคำว่าระยะสั้นนะฮะแต่ระยะยาวยังดีอยู่อันภาพของ fund flow ที่ออกไปมันส่งผลให้ตลาดหุ้นไทยยังก็เลยผันผวน แล้วอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของผลประกอบการไตรมาสที่ 3 เดิมคาดหวังไว้ว่าคสช.เข้ามาครม.เข้ามาชุดใหม่นะฮะเข้ามาเนี่ยอาจจะทำให้มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามาตรการกระตุ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดไตรมาส3มันเกิดไตรมาส4ไตรมาส1หรือเกิดอีกตั้งหลายปี
ค่ะ
คนก็เลยคาดหวังว่าไตรมาส3จะมีการเติบโตที่ดี ผมกังวลว่าผลประกอบการไตรมาสที่3อาจจะออกมาไม่ดีอย่างที่คาด
แล้วมันจะมีผลต่อภาพ
ผลต่อหุ้นไทย
หุ้นไทยอีกนะคะ
นะครับว่าตอนนี้คนก็เริ่มเปรยๆแล้วไตรมาส3ไม่ใช่นะ
ค่ะ
ครับอาจจะเป็นไตรมาส4ไตรมาส1ปีหน้าจะมีการฟื้นตัวทางด้านผลประกอบการนั่นทำให้ในช่วงนี้หุ้นเลยผันผวนครับ
ค่ะอย่างนี้ดูกรอบดัชนีน่าจะมีแนวรับในภาพระยะสัปดาห์แล้วก็ระยะกรอบรายเดือนยังไงคะเอาระยะสัปดาห์ก่อนเลยนะคะ
ครับ ครับผม เอาระยะสั้นๆ1สัปดาห์เนี่ยผมมองว่า
ค่ะ
1537 กับ
ค่ะ
1512 เป็นแนวรับ
1512เลยนะคะ
1537 กับ 1512 แต่จริงแล้วในใจก็คือว่าแนวต้านแนวรับอยู่ตรงเนี้ยมันคือตรงกับ
ค่ะ
1545 ไอ้ตรงนี้พอดีเลย
ค่ะ เป็นแนวต้านแรกนะคะ
1545 มันใกล้เคียงกับตรง PE forward 13.5 เท่า
แพงไหมคะ
ก็ไม่ถูกไม่แพง
ค่ะ
นะเวลาซื้อหุ้นก็ต้องซื้อหุ้นถูกถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไม่ถูกไม่แพงก็แสดงว่าเฉยๆไม่ตื่นเต้นไม่หวือหวายกเว้นลงมาที่ตรง PE forward 13 เท่า
ค่ะ
มันอยู่ 1490 นะนี่คือภาพไกลไปหน่อยนะส่วนแนวต้านนะครับก็เมื่อกี้บอกไปคือ
ค่ะ
1545 ตรงเนี้ยกำลังเป็นแนวต้านแนวรับถ้าผ่านได้ก็ 1575นะหลังจากที่เมื่อวานนี้ไม่ผ่านตรง
ค่ะ
1575 เนี่ยมันตรงกับเส้นค่าเฉลี่ย 10 วันและ 25 วัน คือมันเกิด dead cross ฮะ
ค่ะ
ก็คือ 10 วันตัด 25 วันลงมาเพราะ dead cross ก็คือว่าระยะปานกลางสักประมาณ 1 เดือนขึ้นไปเนี่ยทิศทางอาจจะไม่ค่อยดีเรื่องของทางเทคนิคอันกรอบการเคลื่อนไหวสัปดาห์นี้ให้ไว้ที่แนวรับคือ 1537
1537 และ 1512
1512แนวรับ
ค่ะ
แนวต้านก็คือ1545ไม่รู้ว่าจะเป็นแนวต้านรับหรือเปล่าตรงนี้พอดีเลย
ก็ตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้เลยแล้วก็ต้านถัดไปใหญ่หน่อยละคะ
ถ้ายืนนะ 1575เลย
1575 เลยนะคะนี่ก็เป็นภาพการกำหนดกลยุทธ์ในช่วงนี้ยังคงมีปัจจัยเสี่ยงนะคะที่อาจจะทำให้
ครับ
sentiment ของตลาดนั้น มีความผันผวน แล้วก็มีทิศทางของการปรับฐานด้วยนะคะตามบริเวณแนวรับต่างๆนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนนะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาเปิดสายปรึกษาหุ้นเป็นรายตัวกับคุณบดินทร์ภพสงเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยหลังโฆษณาช่วงนี้พักโฆษณาสักครู่ค่ะ
ครับ
คลินิก Stop Loss Season 4 สัมมนาสุดยอดเทคนิคเรียนกราฟ ใช้เป็นกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advance ไปกับ 2 นักลงทุนขั้นเทพ ครูแมน อัครพงษ์ขวงธนชัย Stock Man Day กับหลักสูตรสุดยอดเทคนิคกราฟหุ้น และครูเปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์เจาะลึก Super Trick สัมมนาเข้มข้น 2 วันเต็ม 18-19 ตุลาคมนี้ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา 9,900 บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งโทร 02 338 3000 กด 3
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้เรายังคงนั่งอยู่กับทางกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคุณเดิมพบสงเคราะห์นะคะที่เมื่อสักครู่กำหนดดัชนีแนวรับแนวต้านกันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาที่ต้านแรกกันก่อนค่ะ 1,545 จุดตอนนี้ผ่านขึ้นมาแล้วนะคะ แนวต้านถัดไป 1,575 จุดนะคะ
ครับ
โอกาสในการลงทุนตอนนี้ถึงแม้ว่าจะอยู่ในค่าเฉลี่ย PE 13 เท่า แต่ว่าเราพอจะเลือกลงทุนหุ้นได้ใช่ไหมคะ
ครับ 13.5 เท่านะครับผมก็มองว่าไม่ถูกไม่แพงนะซึ่งปกติแล้วมันจะยืนอยู่รอบนึงก่อนนะครับถามว่าตรง
ค่ะ ค่ะ
13.5 เท่าทำไมผมบอกนั้นก็คือว่าเขาเรียกว่าเราดูในเรื่องของ1 standard deviation
ค่ะ
ไอ้2 standard deviation เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเกือบ15 เท่านะครับถ้า1 standard deviation ก็คือว่าอยู่ตรง 13.5 เท่าก็คือ10ค่าเฉลี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่12 ปลายๆ
ค่ะ
นะมันแสดงว่าณวันนี้คือ 1345 ก็ควรจะรับอยู่รอบหนึ่งนะครับแต่ว่าหุ้นขนาดใหญ่อาจจะขึ้นได้ลำบากเพราะในเรื่องของตัวฟันโฟนะครับที่อาจจะน้อยลงนะครับในช่วงนี้นะครับทั้งโลกนะฮะคงไม่ใช่เฉพาะแต่ประเทศไทยอย่างเดียวนะครับปัญหาเรื่องอื่นๆทั้งภาพของเศรษฐกิจนะตัวเลขเศรษฐกิจตอนนี้ณตอนนี้ของโลกนะจะเริ่มมีการประกาศน้อยลงไปนะครับมันจะประกาศทีก็ต้นเดือนก็ประกาศเฮงเข้าไปนะมันณวันนี้เรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนั้นอาจจะลดน้อยถอยลง
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้มีปัจจัยบวกมากระตุ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ
นะครับ ปัจจัยบวกมากระตุ้นตอนนี้ก็น้อยลง
ค่ะ
นะครับเพราะจุดหนึ่งก็คือต้องรอให้ภาพเศรษฐกิจของ ยุโรปเองนะครับหลังจากที่มีมาตรการกระตุ้นออกไปหลายอย่างหลายวิธีแล้วตอนนี้จบไปแล้วในเรื่องของต้นเดือนที่ผ่านมานั้นตอนนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมคือ
ค่ะ
28-29 ตุลาคมจะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐผมมองว่าตรงนั้นจะมีเรียกว่าข่าวบวกที่ดีขึ้นนะก็คือว่าข่าวหรือว่าข่าวร้ายหมดแล้ว
ค่ะ อืม
จากทางธนาคารกลางสหรัฐก็พูดชัดเจนนะ28-29 จะทำอะไรกับอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ
นั้นทิศทางของค่าเงินจะเป็นในช่วงนั้นครับผม
ค่ะก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีผลกดดันต่อหุ้นไทยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ก็หุ้นไทยในขณะนี้จนถึงสิ้นเดือนผมมองว่ายังมีได้เรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับผมมองว่าไม่ใช่หุ้นไทยอย่างเดียวนะมันเรื่องของสินทรัพย์เสี่ยงในโลกเลยเพราะว่าเวลาจัดเงินนะครับนักทุนสถาบันต่างประเทศนะครับ fund manager เนี่ยเขาจัดเงินเขาดูทิศทางลม
ค่ะ
ทิศทางลมก็คือดูเจ้าใหญ่คือทิศทางของอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ สิ้นเดือนนี้ยังไงก็ QE เหลือศูนย์แล้ว
ค่ะ
ไม่ทำแล้วนะครับดอกเบี้ยจะเป็นอย่างไรผมก็คิดว่าความชัดเจนตรงนั้นจะมีผลทำให้การจัดเงินนั้นเริ่มเกิดขึ้นอันณวันนี้ก็ต่างคนต่างคาดฮะณวันนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับทุกคนก็คาดอย่างงู้นคาดอย่างนี้หุ้นก็จะผันผวนหน่อยนะวันที่คาดออกมาว่าดอกเบี้ยยังขึ้นอีกไกลหุ้นก็จะตีกลับนะว่าเราบอกว่าดอกเบี้ยยังไม่ขึ้นนะครับหรือจะขึ้นดอกเบี้ยก็จะลดลงนั้นในวันนี้ผมก็เลยมองว่าหุ้นถ้ามองภาพของตลาดใหญ่คือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยผมมองว่าจะมีผลทำให้หุ้นผันผวนแต่ในไทยนะครับณวันนี้ผมมองประเด็นอย่างกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
จะประกาศเป็นกลุ่มแรกเรื่องของผลประกอบการ
ดูแนวโน้มเป็นยังไงคะ
ผมกังวลว่าจะออกมาดูไม่ดีอย่างที่คาด
ค่ะ
นะครับเพราะเรามองประมาณการถ้าเป็นการเปรียบเทียบกำไรปีนี้ไตรมาส 3กับกำไรปีที่แล้ว
ค่ะ
ลดลง 1.4%
อืม
นะฮะถ้าเปรียบเทียบไตรมาส 4 ปีนี้ไตรมาส 3 ปีนี้เทียบกับไตรมาส 2 คือ QOQ ติดลบ 3.4% สังเกตว่าทุกคนคาดหวังว่ากำไรเยอะแต่ออกมาบอกว่านี่นักวิเคราะห์เริ่มคาดแล้วว่ามันจะเท่าๆกันน่ะ
ค่ะ มัน
ไม่ตื่นเต้นไม่ได้หวือหวานั้นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กผมยังเชื่อว่ายังดีกว่าหุ้นขนาดใหญ่
ค่ะ ค่ะวันนี้ topic ที่แนะนำก็น่าจะเป็นกลุ่มตัวเล็กตัวกลางด้วยใช่ไหมคะ
กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับตัวเล็กๆนะครับด้วยเหตุผลก็คือว่าผมยังมองว่าธุรกิจโรงไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะหม้อแปลงไฟฟ้าทิศทางยังสดใสนะครับหนึ่งก็คือณตอนนี้นะครับทางภาครัฐต้องการจะมีการลงทุนเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของสายส่งไฟฟ้าเรื่องของหม้อแปลงไฟฟ้านะครับผมก็เลยมองดูว่าณวันนี้ณภาพของการลงทุนของภาครัฐที่ดีขึ้นเนี่ยจะช่วยทำให้หม้อแปลงไฟฟ้าขายดีช่วงของไตรมาส
ค่ะ ค่ะ
4ไตรมาส 1ของปีหน้านะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วเราก็มองว่าหุ้น
ค่ะ
มีในตลาดมีอยู่3ตัวนะครับแต่ว่าวันนี้แนะนำตัวที่1ก็คือหุ้นของ TRT
TRT นะคะราคาหน้ากระดานตอนนี้ขึ้นมาประมาณเกือบ 5% นะคะราคาขึ้นมายืนอยู่ที่6บาทนะคะ
อาจจะขึ้นเยอะหน่อย ทีละไทยนะครับเหตุผลก็คือว่าเขาเป็นผู้ผลิตนะครับหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังแรงสูงใช้คำว่าแรงดันสูงนะครับปัจจุบันนั้นของประเทศไทยมีอยู่2เจ้าที่ทำหนึ่งก็คือทีละไทย2ก็คือเจ้าอยู่ในต่างประเทศ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับต่างประเทศไม่เป็นชาวต่างประเทศนะครับมัน เนื่องจากว่าการที่จะมีการลงทุนเพิ่มเกี่ยวกับสายส่งขนาดนี้นะครับมันต้องใช้หม้อแปลงไฟฟ้าแรงดันสูงนะครับมันบอกว่า TRT จะได้ประโยชน์ ถึงแม้ว่าผลประกอบการครึ่งปีแรกจะขาดทุนเล็กน้อยนะครับแต่ว่าครึ่งปีหลังจะเติบโต
ค่ะ
และปีหน้าจะกำไรที่ฟื้นตัวนะครับซึ่งเรามีการประมาณการว่าถ้า PE 13 เท่านะฮะ13 เท่าตัวธีรไทยจะอยู่ที่9บาท12 สตางค์
ค่ะ
บนกำไรปีหน้านะครับแต่ตอนนี้ราคา
ราคาที่เหมาะสมใช่ไหมคะ
ใช่9บาท12 สตางค์นี่คือราคาที่เหมาะสมในปีหน้านะฮะ
ค่ะ ปีหน้านะคะ
ถ้า15 เท่าอยู่ที่10บาท
ค่ะ
50ตอนนี้ก็6บาทต้นๆนะครับ
ตอนนี้มาดูเชิงเทคนิคกันนิดนึงนะคะตอนนี้ราคาขึ้นมาเป็นแท่งเขียวเลยนะคะวันนี้
เทคนิคนะครับ ก็คือว่าที่ผ่านมา sideway ฮะนะครับคือเดิมขึ้นมาต่ำสุดที่5บาทแล้ววิ่งขึ้นไปแล้วก็ออก sideway ข้างๆนะตอนนี้สามารถที่จะเบรกแนวต้าน
ค่ะ
trend line ขาลงตรงนี้นะฮะก็คือ sideway มาตลอดตอนนี้ทะลุขึ้นมาแล้วแสดงว่ากรอบการเคลื่อนไหวของหุ้นตรงนี้จะวิ่งขึ้นไปเท่าๆนี้ก็คือประมาณ6บาท20เนี่ยตรงนี้นะฮะเนี่ยความกว้างตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้6บาท20เป็นแนวต้านแรก
ค่ะ ค่ะ
นะครับตัวที่1แต่บอกว่าวันนี้ขึ้นมาแล้วเอาแถมอีกตัวแล้วกันนะฮะอีกตัวหนึ่งวันนี้ก็ QTC
ตัวไหนนะคะ QTC เป็นกลุ่มเดียวกันหรือเปล่าคะ
กลุ่มเดียวกัน
ค่ะ
นะครับทำหม้อแปลงไฟฟ้าแต่ว่าเป็นขนาดเล็กนิดนึงนะเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าแรงดันไม่สูงนัก
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็อาจจะได้ประโยชน์ที่ไม่มากนักถ้าเทียบกับตัว TRT นะครับในเชิงของพื้นฐานเหมือนกันนะฮะถ้า PE 13 เท่านะผมว่า13 เท่านะครับราคาอยู่ที่7บาท15 สตางค์
ราคาหน้ากระดานตอนนี้ 5 บาท 40 สตางค์นะคะค่ะ
5.40 5.40 แต่เทคนิคเนี่ยมันมีแนวต้านตรงนี้เส้น10 วัน
ค่ะ
นะครับจะอยู่ที่บริเวณแถวแถว5บาท50 นะเหมือนกันทีละไทยเนี่ยตอนทะลุตรง5บาท80เลยเกิด
ค่ะ
technical buy ตอนนี้เหมือนกันถ้าทะลุ5บาท50 technical จะ buy อีกรอบหนึ่ง6บาท25จะเป็นแนวต้านถัดไปนั้นดูที่5บาท50ของ
ค่ะ
QTC จะเบรกหรือไม่เบรกครับ
ค่ะนี่เป็นหุ้นเด่นแนะนำกันในวันนี้นะคะสำหรับกลุ่มของการผลิตหม้อแปลงไฟฟ้า
ครับ ครับผม
นะคะช่วงนี้เริ่มเปิดสายนะคะคุณผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาได้เลยนะคะปรึกษาหุ้นกับคุณเดิมพบค่ะไปที่สายแรกนะคะสายคุณวนิดาเข้ามารอแล้วนะคะสวัสดีค่ะ คุณวนิดาเชิญค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะเชิญ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จะสอบถามแจ๊สนะคะ มีทุนอยู่8 บาท ไม่ทราบว่าตอนนี้เข้าไปเฉลี่ยได้หรือเปล่า
ค่ะได้ค่ะตัวของจัสมินนะคะมีต้นทุน8 บาทค่ะจะเข้าไปรับถัวเฉลี่ยแจ๊สได้ไหมคะ
ครับผม
หรือว่ายังไงคะดูแนวโน้ม
คือณวันนี้ผมมองว่าภาพของอินเทอร์เน็ตนะฮะ
ค่ะ
ความจริงแล้วใช้กันทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศเดิมก็คือ 30 ปีที่ผ่านมาสังเกตไหมฮะว่าภาพของคนที่ทำอินเทอร์เน็ตนะครับวางระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์วางระบบเครือข่ายเรื่องของตัว 3G ราคาหุ้นจะปรับตัวสูงขึ้นได้ดีเพราะตอนนี้คือเล่นบนความคาดหวังว่าปีนี้ปีหน้าจะโต แต่ณปัจจุบันนะครับคนใช้อินเทอร์เน็ตถามว่าเยอะไหมยังเยอะอยู่นะฮะแต่ว่าการเติบโตจะดีขึ้นเนี่ยผมให้ดูที่ภาคการบริโภคนะครับปัจจุบันนั้นภาคการบริโภคของคนไทยเนี่ยการเติบโตเริ่มจะไม่ใช่เริ่มจะคือยังไม่โตมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าดูเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาภาคการบริโภคของไทยติดลบนะฮะ 0.2% นะแสดงว่าคนไม่ค่อยอยากจะไป จับจ่ายใช้สอยมากนักนะครับนั้นภาคของอินเทอร์เน็ตเนี่ยในการใช้อาจจะดูทิศทางไม่ค่อยตื่นเต้นหวือหวานี่คือภาพของตัวระยะปานกลางก็คือสัก6 เดือนขึ้นไปผมมองว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ ICT ให้อยากให้ดูในเรื่องของตัวเงินปันผลเป็นหลัก
ค่ะ
นะถ้าปันผลมากกว่า 6% ผมดูไม่น่าสนใจ ถ้าจะชอบเนี่ยผมชอบ Advance มากกว่าปันผลตอบแทนที่มากกว่า 6% นั้นจัสมินผลตอบแทนน้อยกว่า
ค่ะ
ผมก็เลยมองดูว่า
ท่านนี้ติดอยู่8 บาทอะค่ะ
ต ติดอยู่ 8 บาทก็ระวังนิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะถ้าต่ำกว่า 6 บาท 15 สตางค์เทคนิคจะดูไม่ดี
ยังไม่น่าซื้อถัวใช่ไหมคะ
นะครับ ไม่น่าซื้อเพิ่มนะครับถ้า
ค่ะ
rebound ขึ้นไป6บาท80 ผมมองว่าเป็นเรื่องของการขายทำกำไรเป็นการขาย short against port มากกว่าครับ
ค่ะมาที่สายคุณสมศักดิ์นะคะคุณสมศักดิ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ อยากจะช่วยให้ช่วยดูว่าตัวไมด้านะการลงทุนหรือเปล่าครับ
ตัวไหนนะคะไมเนอร์ไมน่าหรือเปล่าคะ ตัวมิด้านะคะ
ไม่น่า
มิด้านะคะตัวไมด้านะคะน่าลงทุนไหมใช่ไหมคะเดี๋ยวขอดูกราฟให้สักนิดนึงนะคะตอนนี้บวกขึ้นมาประมาณ 2% กว่าๆนะคะไมด้าอยู่ที่บาท18 สตางค์
18 สตางค์นะครับ
ขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ
ถามว่าดีไหมนะครับก็พูดนิดหนึ่งก็คือว่าในภาพใหญ่เหมือนกันนะครับคือเขาไมด้าเนี่ยเป็น
ค่ะ ค่ะ
เปิดเช่าซื้อนะครับเช่าซื้อรถมือสองนะครับมือหนึ่งก็มีบ้างแต่เป็นส่วนใหญ่เน้นที่มือสองนะครับอันที่เราเชื่ออย่างเงี้ยนะครับว่าณขนาดนี้ภาพของไมด้านะภาพของธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์เนี่ยผมมองว่าการเติบโตไม่มากนะครับหนึ่งก็คือภาคการบริโภค2ยอดขายรถยนต์อาจจะ
ค่ะ
drop ลง3ก็คือว่าณวันนี้นะครับไม่น่าเชื่อว่าหนี้ครัวเรือนนะครับคือการกู้เนี่ยปรากฏว่ามีปัจจัยมาที่2มีถึง10ล้านล้านบาท
ค่ะ
นะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของ GDP ก็คือ 83.49% คือตอนนี้อาจจะมีหนี้ภาคครัวเรือนที่เพิ่มสูงขึ้นเพราะฉะนั้นการที่จะปล่อยกู้เพิ่มเติมของภาคของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับแบบนี้นะครับผมมองว่าการเติบโตอาจจะไม่คนต้องระวังและการเติบโตอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นหุ้นขนาดเล็กราคาหุ้นของไมด้าก็เลยปรับตัวขึ้นมาเทคนิคถือว่าใช้ได้นะครับก็เน้นคำว่าเป็นเรื่องของการมุมของการเก็งกำไรนะครับถ้าดูในเรื่องของแนวต้าน
ค่ะ ค่ะ
trend line นะครับณตรงนี้นะครับ กำลังวิ่งชนแนวต้านพอดีนะครับที่
ค่ะ
1.25 นะครับถ้า 1.25 ไม่ผ่านแนะนำก็คือว่าอาจต้องขายทำกำไรหรือลงมาที่ประมาณเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้นะครับ10 วันจะอยู่ที่ 1.05 ครับ
1.05 เป็นแนวรับ
แนวรับ 1.25 เป็นแนวต้านครับ
นะคะ 1.25 เป็นแนวต้าน
ครับ
นะคะก็เป็นลักษณะการเก็งกำไรนะคะค่ะเพราะว่าดูแล้ว
ครับ แต่เทคนิคใช้ได้นะครับถือว่าดีนะครับถือว่าดี
เทคนิคใช้ได้ค่ะแต่ว่าในปัจจัยพื้นฐานนี้ต้องไปดู
ต้องเสี่ยงนิดหนึ่งครับ
เสี่ยงนิดหนึ่งนะคะมาย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันอีกนิดนึงนะคะตอนนี้เซ็ตบวก 4.75 จุดนะคะจุดที่ขึ้นไปสูงสุดคือบวก 8 จุดท่านผู้ชมตอนนี้ทรงตัวที่ระดับ 1,547 ค่ะ
ครับผมก็ผมคิดว่าถ้าเป็นเรื่องของตัว Set Index นะครับทั้งในเรื่องของ Fundamental กับ Technical เนี่ยช่วงนี้มันสอดคล้องกันพอดี
ค่ะ
ตรง 1545 นะครับก็ตรงกับเส้น 75 วันพอดีนะครับตรงนั้นเป็นแนวรับพอดีขึ้นไปแนวต้านนะครับ1575 คือเส้นค่าเฉลี่ย 10 วันตรงนั้นก็ระมัดระวังผมก็เชื่อว่ากรอบการเคลื่อนไหวจะอยู่ที่ 1545 กับ 1575 นะครับแล้วช่วงนี้ทิศทางของหุ้นยังผันผวนผมมองจนถึงช่วงของปลายเดือนนี้เลยนะครับเรื่องของธนาคารกลางสหรัฐแล้วก็
ค่ะ
ช่วงของวันที่ 20 21 จะมีการประกาศผลประกอบการของหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะผมมองว่าณวันนี้คืออาจจะออกมา เฉยๆนะครับถ้าเมื่อกี้ที่บอกคือเทียบเป็นไตรมาสต่อไตรมาสก็คือไม่ค่อยเพิ่มขึ้นเท่าไหร่หรือลดลงเล็กน้อยนะครับงั้นแสดงว่าความผันผวนของหุ้นอาจจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะภาพของหุ้นขนาดใหญ่ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีการปรับฐานในเดือนนี้เรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เรื่อยๆก็ sideway ตรงนี้ยกเว้นอันหนึ่งก็คือว่าถ้าหลุด 1545 นะครับผมมองถึง 1512 นะครับตรงนั้นหรือ 1537 ก็จะเป็นแนวรับถัดไปนะครับนั่นคือเทคนิคนะครับแต่ใจจริงแล้วอยากให้ดูตรง
ค่ะ
P forward 13 เท่านะฮะคือ 1490 ถึง 1,500 จุดนะฮะ
ค่ะ
ตรงนั้นจะเป็นแนวรับค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าจะถึงตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ
นะอาจจะถึงก็ได้หรือไม่ถึงก็ได้แต่ว่าณจุดนี้คือถ้าเราซื้อแบบตรงบริเวณที่มันอาจจะไม่ถูกไม่แพงคือ 1345 1350 เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ก็สามารถซื้อได้เปาะซื้อได้ ช่วงหนึ่งครับ
ค่ะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์นะคะจากกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคุณเรืองภพสงเคราะห์ต้องขอบพระคุณมากมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์ของคุณเรืองภพได้ในรายการ Stop Loss นะคะวันนี้คุณเรืองภพสงเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยหมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ